ว่าคอหนังซูเปอร์ฮีโร่เนี่ยเตรียมเฮได้แล้วล่ะค่ะ เมื่อทีมค่ายยักษ์ใหญ่สองค่ายนะคะได้จับมือกันค่ะ ทีมแม็กเวลนะคะสตูดิโอและโซนี่ขออภัยค่ะ เพราะตอนนี้นะคะค่าย Maxwell Studio ค่ะ และ Marvel Studio และ Sony Picture นะคะได้จับมือกันที่จะสร้างภาพยนตร์ใหม่ค่ะ ที่จะรวมเอา The Avenger นะคะและ Spider-Man เข้าด้วยกัน แล้วมีข่าวเค้าโครงมานะคะว่าจะได้ปีเตอร์บาร์เกอร์นะคะมาร่วมในขบวนการซูเปอร์ฮีโร่ด้วยค่ะ ที่ผ่านมานะคะสไปเดอร์แมนมักจะมีบทบาทควบคู่กับ The Avenger ค่ะ ในการ์ตูน comic เสมอนะคะ แต่ค่าย Marvel Studio ขายลิขสิทธิ์ของมนุษย์แมงมุมไปหลายปี ก่อนที่ภาพยนตร์เรื่อง The Avenger จะประสบความสำเร็จค่ะ ข่าวจาก EW รายงานนะคะว่าทั้งสองค่ายกำลังอยู่ระหว่างการเจรจาเบื้องต้น มาร์คเว็บบอร์ดผู้กำกับ The Amazing Spider-Man ค่ะ เผยว่าการเจรจาจับมือกันครั้งก่อนๆไม่ประสบความสำเร็จนะคะ แต่เมื่อต้นปีที่ผ่านมาคาดว่าจะเป็นไปได้สูงที่จะรวมซูเปอร์ฮีโร่มาอยู่ด้วยกันค่ะ